สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 15 กุมภาพันธ์ 2017 นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับ สำหรับวันนี้นะครับระหว่างที่เรารอเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นะครับที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 22 นาฬิกาตอนนี้ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวมาฝากนะครับในส่วนของฟุตบอลในส่วนของอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับซึ่งก็มีหลายคนหายไปจากเกมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับบนซุ้มมานั่งสำรองก็ไม่มีนะครับอย่างเอมิลสมิธโรจอร์จินโยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนัดก่อนหน้านั้นก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่องแต่ว่าก็ไม่มีชื่อนะรวมถึงนักเตะที่มีข่าวว่าได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อย่างอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับแล้วก็มีกาเบรียลเชซุสรวมถึงทาเคโรโทมิยาสึนะครับที่กลับมาจากทีมชาติการรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีชื่อในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 6-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับในช่วงนี้ต้องอัปเดตกันหน่อยว่ามันมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรายการใหญ่สุดของยุโรปซึ่งอาร์เซนอลเองก็หมายมั่นปั้นมือนะครับอยากจะเข้าไป ให้ถึงรอบชิงชนะเลิศนะเป็นอย่างน้อยแล้วก็เชื่อว่าทีมเนี่ยก็หวังที่จะคว้าแชมป์มาประดับสโมสรให้ได้สักทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีสื่ออย่าง 90 Minutes นะครับนำเสนออัตราการเป็นทีมเต็งแชมป์รายการนี้นะครับโดยอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่2อย่างเรอัลมาดริดไบเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งจริงๆแล้วไบเยิร์นมิวนิกก็เพิ่งจะแข่งนัดแรกนะครับของรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปโดย แพ้ให้กับทางด้านลาซิโอไป 0-1 นะครับแต่ว่าก็ยังถูกยกให้เป็นเต็ง2อยู่ดีนะครับซึ่งเป็นไปได้เหมือนกันว่าผลการจัดอันดับเนี่ยมันอาจจะออกมาก่อนผลการแข่งขันที่ทางด้านไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยแพ้ให้กับลาซิโอนะเพราะว่ามันก็อาจจะมาในช่วงเวลาที่เฉียดฉิวกันในส่วนของอันดับที่3เนี่ยเป็นเรอัลมาดริดนะครับซึ่งนัดแรกก็บุกไปเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้ 1-0 ในขณะที่อาร์เซนอลของเรานะก็มาเป็นอันดับที่4ซึ่งก็ได้รับการคาดหมายว่าจะทำได้ดีนะครับในรายการนี้อยู่เหนือปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับในอันดับที่5ตามมาด้วยอินเตอร์มิลานในอันดับที่6บาร์เซโลนาแล้วก็ทางด้านในอันดับที่7นะครับแอตมาดริดอันดับที่8โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังถูกมองว่าจะทำได้ดีกว่านาโปลีนะครับในอันดับที่9แล้วก็10ตามลำดับนะครับจากนั้นก็จะเป็นทีมอย่างอาร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งตอนนี้แพ้มาดริดไปแล้วเนี่ยก็ น่าจะโอกาสน้อยมากๆแล้วนะครับเรอัลโซเซดัดนะครับก็แพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ2-0 ส่วนทีมอื่นๆหลังจากนี้ก็คงจะไม่แน่สนใจสักเท่าไหร่แล้วนะครับโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์เนี่ยก็น่าจะมีไม่มากทีนี้เนี่ยในส่วนของผลการแข่งขันนะครับของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บุกไปเก็บชัยชนะจากถิ่นของ FC โคเปนเฮเกนมา3-1 แล้วเนี่ยนะครับก็มีทางด้านเรอัลมาดริดนะบุกไปคว้าชัยมาจากไลป์ซิกนะครับ1-0 ปารีสแซงต์แชร์แมงนะเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดัดนะครับ2-0 ลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกไป1-0นะครับส่วนทีมที่เหลือในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเนี่ยนะครับก็จะแข่งขันกันในคืนอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็จะเป็น PSV Eindhoven นะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอินเตอร์มิลานแข่งขันกันในเวลา 3 นาฬิกานะครับอินเตอร์มิลานจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตมาดริดนะครับแล้วก็มีปอร์โต้นะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในคืนวันพุธที่ 22 นะครับกุมภาพันธ์นะครับแข่งขันกันในเวลา 3 นาฬิกาเช่นเดียวกันกับนาโปลีนะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา ส่วนเลกที่2เนี่ยนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะแข่งขันกันในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับไบเยิร์นมิวนิกจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอในขณะที่เรอัลโซเซดัดนะครับจะได้กลับไปเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงแข่งขันกันในคืนวันที่ 5 มีนาคมนะครับในขณะที่คืนวันที่ 6 มีนาคมก็จะมีทางด้านเรอัลมาดริดที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไลป์ซิกนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้กลับไปเล่นในเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ FC โคเปนเฮเกน ในขณะที่อาร์เซนอล จะได้เล่นกับ FC ปอร์โตนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมในคืนวันที่ 12 มีนาคมเวลา 3 นาฬิกานะครับแล้วก็ในคืนเดียวกันก็จะมีบาร์เซโลนานะครับที่จะได้กลับไปเปิดคัมนูนะครับต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีในขณะที่คืนวันที่ 13 มีนาคมนะครับก็จะเป็นดอร์ทมุนด์ที่จะได้กลับไปเล่นในบ้านนะครับเจอกับ PSV Eindhoven แล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานบ้างนะครับในส่วนของอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะของอาร์เซนอลนะครับนอกจากทางด้านฟาบิโอ เวียร่าที่มีข่าวว่ากลับมาลงซ้อมแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมเก่าของเขาอย่างปอร์โต้ด้วยแต่ผมส่วนตัวเชื่อว่ายังเร็วไปนะครับหรือว่าถึงแม้ว่าจะฟิตกลับมาเนี่ยนักเตะตัวหลักๆก็ยังน่าจะได้รับโอกาสก่อนนะครับโดยกองกลาง ปืนใหญ่อาร์เซนอลรายนี้นะครับมีกลับมาฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนะครับโดยการผ่าตัดที่บริเวณโคนขาหนีบซึ่งก็ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับนัดสุดท้ายที่เจ้าตัวลงเล่นเนี่ยต้องย้อนกลับไปในเกมกับเบอร์ลี่นะครับซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับแล้วก็ในเกมดังกล่าวเนี่ยทางเวียร่าเนี่ยก็มาโดนใบแดงในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับก่อนจะติดโทษแบนแล้วก็ใช้ เวลาในช่วงนั้นนะครับเข้ารับการผ่าตัดบริเวณโคนขาหนีบด้วยแล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วสุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลก็จะเล่นกับเบอร์ลี่อีกแล้วนะครับแล้วก็เวียร่าเนี่ยก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วมีโอกาสที่จะ ถูกเลือกให้ลงเล่นในเกมใดเกมหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเบอร์ลี่หรือว่า FC ปอร์โตแต่ว่าอย่างที่เราได้เห็นนะแผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลในช่วงนี้ได้รับคำชมอย่างสูงซึ่งถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นใดๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมายนักนะครับนัดที่แล้วนัดที่เล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยทางด้านมิเกลเดต้าใช้มาร์ติน โอเดการ์ดนะครับดีแคนไรซ์แล้วก็จอร์จินโญ่นะครับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมอย่างสูงนะครับแล้วก็คาดว่าการเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเมื่อนัดที่ผ่านมาจะเป็นมิดฟิลด์ชุดเดิมแต่ว่าจอร์จินโญ่เนี่ยก็ได้รับการอัปเดตมานะครับว่าได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงซ้อมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะครับฟอร์มกำลังมาเลยทีเดียวเช่นเดียวกับเอมิลสมิธโรนะครับลงเล่นนัดก่อนหน้านั้นที่เจอกับทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ดูว่าน่าจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมมากขึ้นแต่ว่าเจ้าตัวก็ดันมาได้รับอาการบาดเจ็บไปนะครับโดยล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตมานะครับโดยทางมิเกลเดต้านะครับเปิดเผยว่าเอมิลสมิธโรเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับก่อนเกมที่ทีมเนี่ยจะบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ด6-0นะครับโดยเขาบอกว่าเอมิลสมิธโรเนี่ยเจ็บที่ข้อเท้านะครับในระหว่างการฝึกซ้อมซึ่งเราก็จะต้องติดตามกันแหละว่าหลังจากการตรวจเช็คนี่นั่นโน่นแล้วนักเตะจะต้องพักยาวขนาดไหนนะครับในส่วนของกาเบรียลเชซุสเนี่ยนะครับก็อาร์เตต้าบอกว่ามันยังเร็วเกินไปนะครับที่นักเตะรายนี้จะฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับนะครับแล้วในส่วนของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ที่ต้องเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่งนะครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงต้องรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับไม่พร้อมที่จะถูกใช้งานส่วนทาเคโรโทมิยาสึเนี่ยกลับมาจากช่วยชาตินะครับในศึกเอเชียนคัพน่าจะมีชื่อลงเล่นในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ว่าอาร์เตต้าบอกว่านักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับก็ทำให้ต้องไม่อยากเสี่ยงนะครับก็รู้สึกว่า ทาเคโรโทมิยาสึเนี่ยควรจะได้รับการพักผ่อนนะครับให้สมบูรณ์เพราะว่าเจ้าตัวก็เล่นกับทีมชาติไปหลายนัดเหมือนกัน แต่ว่านักเตะที่เราจัดลงสนามในนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เชื่อว่า ในนัดกับ ปอร์โต้เนี่ย อาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้ขุมกำลังชุดเดียวกับที่เล่น ในเกมถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป6-0นะครับก็ ส่วนการเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยเราอาจจะได้เห็นการพักทางด้านบุกโยซาก้าก็เป็นไปได้นะครับรวมถึงไม่แน่ว่าอาจจะมีการพักดีแคนไรซ์หรือมาติโนเดกาดด้วยซ้ำไปนะครับจริงๆมันก็เป็นการคาดการณ์แหละแต่ว่าส่วนตัวผมก็อยากให้พักบ้างแต่ว่ามาติโนเดกาดก็กำลัง top form เลยดีแคนไรซ์ก็เช่นเดียวกันนะครับสองคนนี้ถึงเราอยากจะให้พักแต่ผมก็เชื่อว่าทางมิเกล อาร์เตต้าน่าจะไม่มีตัวเลือกที่ดีพอที่จะมาทำงาน ในหน้าที่ของ2คนนี้ได้ดีนะครับถ้าอย่างริมเส้นเนี่ยมันก็ยังอาจจะไม่กระทบกับการทำเกมสร้างสรรค์เกมแล้วก็การตัดเกมของคู่แข่งสักเท่าไหร่ก็อาจจะพอผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้นะครับอย่างริสเนลเซนก็เวลาได้ลงมาทำหน้าที่แทนบุกโยซาก้าก็ส่วนใหญ่ก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีนะครับซึ่งเชื่อว่าการเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยริสเนลเซนน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนตัวผมอยากให้พักบุกโยซาก้าบ้างนะครับนี่ก็เป็นความเห็นทำนองเดียวกันนะครับกับทางด้านเรโอเฟอร์ดินานด์ที่บอกว่าซาก้าเนี่ยมีเวลาพักน้อยเกินไปนะครับด้วย วัยของเขาแค่22ปีตอนนี้ถือว่าเล่นไปเยอะมากถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงให้อาร์เซนอลถึง50ประตูแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูถึง100ลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถูกถามว่าซาก้าเนี่ย world class หรือยังทางเรโอเฟอร์ดินานด์ก็ยังรู้สึกว่าซาก้าเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องพิสูจน์อีกพอสมควรนะโดยเฉพาะในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเจ้าตัว ยังไม่ค่อยได้แสดงอะไรออกมามากมายนะครับผมก็ว่าก็จริงอย่างที่ริโอเฟอร์ดินานด์ถึงแม้ว่าจะไม่พิจารณาถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกหรือว่าใน FA คัพอะไรต่างๆใน ระดับ ประเทศหรือว่าในลีกของเขาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มที่เรียกว่าสุดยอด ออกมาให้ได้เห็นสักเท่าไหร่นะที่เห็นอยู่เนี่ยผมว่ายังไม่สุดยอดมากพอนะเป็นระดับที่ผมว่านักเตะ หลายคนก็ทำแบบนี้ได้ถ้าเขาจะถูกยกเป็นระดับโลกเนี่ยเขาจะต้องทำได้ดีกว่านี้มากนะครับก็ควรจะ พลิ้วกว่านี้แข็งแกร่งกว่านี้นะครับแล้วก็มีความรวดเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดมากกว่านี้นะครับก็ใครมีความเห็นแตกต่างไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ